วิทย์คิดสร้างสนุกทุกการแสดงจุดกระจายความรู้สู่อนาคตพวกเราชาวศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ของโลกวิทยาศาสตร์ผ่านการแสดงสุดสนุกที่จะทำให้คำว่าวิทย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นลมหายใจลมปราณพลังมนต์แห่งวิทยาศาสตร์น้ำแห่งคาถาเป็นสีรุ้งวิทยาศาสตร์เมื่อมนต์แม่มดแห่งคำนิทานของละหานทรายเราได้เห็นกันแล้วว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนแต่สามารถสร้างความตื่นเต้นความสนุกและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้หวังว่าการแสดงในวันนี้จะจุดประกายความสงสัยและความรักในวิทยาศาสตร์ให้กับทุกคน บอกว่าวิทยาศาสตร์ รอบตัวเราและทุกอย่างเริ่มต้นจากการทดลอง
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน พวกเราตัวแทนจากสกรระดับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการประกวดวิทยาศาสตร์หรือไซโชว์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมาค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจมาศ แสนอุบล
ดิฉันนางสาวธนัชพร เสาวโรค่ะ
และดิฉันนางบังอร สารัมย์ค่ะ พร้อมแล้วจะนำทุกท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ของโลกวิทยาศาสตร์ ผ่านการแสดงสุดสนุกที่จะทำให้คำว่าวิทย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม แล้วร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับพวกเราเลยค่ะ
เมืองปราสาทหิน
ถิ่นภูเขาไฟ
ถิ่นภูเขาไฟ
ผ้าไหมสวย
ผ้าไหมสวย
รวยวัฒนธรรม
รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา
เลิศล้ำเมืองกีฬา
วิทย์คิดสร้างสนุกทุกการแสดงจุดกระจายความรู้สู่อนาคตพวกเราชาวศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ของโลกวิทยาศาสตร์ผ่านการแสดงสุดส ที่จะทำให้คำว่าวิทย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจมังกรพลังแห่งวิทยาศาสตร์
วันนี้เราจะมีนิทานมาเล่าให้ฟังค่ะ ในตำนานเล่าขานมังกรแห่งละหานทรายสามารถพ่นไฟได้ด้วยลมหายใจแห่งเพลิงศักดิ์สิทธิ์และคุ้มครองผืนแผ่นดินนี้มานาน แต่กาลเวลาพัดพาเขาจากไป วันนี้ข้าผู้เป็นศิษย์แห่งศาสตร์ลับจะร่ายเวทมนต์ด้วยพลังของวิทยาศาสตร์ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้อีกครั้ง
เฮ้ยทำยังไงหรือท่าน
มาเดี๋ยวข้าจะทำให้ดู
ธาตุลมธาตุไฟรวมพลังมายันตะพันเต้
ว้าว ข้าก็มีเหมือนกัน เฮ้ยทำไมมันไม่ติดหรือท่าน งั้นข้าขออาสาสมัครไปเรียกลูกศิษย์ของข้า
ให้มาทำอะไรเหรอคะ
ให้มาร่ายเวทมนต์ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ทำไมไม่ติดล่ะคะ
สิ่งที่เจ้าทำเมื่อครู่นั้น การร่ายเวทที่เรียกว่าระเบิดฝุ่นหรือ Dust Explosion เป็นการใช้ผงแป้งในอากาศสร้างเปลวเพลิงราวกับลมหายใจของมังกร เพราะแป้งมีโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี แต่อยู่ในรูปแบบผงจะไม่สามารถติดไฟง่าย เมื่อแป้งถูกพ่นออกมาเป็นละอองฝุ่นในอากาศ พื้นที่ผิวที่เจอออกซิเจนจะเพิ่มขนาดมหาศาล
และหากมีประกายไฟมันจะเผาไหม้ อย่างฉับพลันราวกับมังกรพ่นไฟ
ส่วนแป้งเด็กไม่มีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรตจึงไม่สามารถติดไฟได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ขอขอบคุณอาสาสมัครค่ะ วันนี้เราจะมาร่ายมนต์น้ำแห่งคาถาเปลี่ยนสีด้วยวิทยาศาสตร์กันค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้พวกเรา จะเปิดเผยเวทมนต์โบราณที่สามารถเปลี่ยนสีน้ำได้ตามใจนึกค่ะ แต่มันจะไม่ใช่เวทมนต์ธรรมดาเพราะจะซ่อนพลังแห่งวิทยาศาสตร์เอาไว้ด้วย สารละลายของเรามีดังนี้ค่ะ 1. น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็2ค่ะ จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ ส่วน 3 จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็ 4 จะเป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ และ 5 ค่ะ จะเป็นน้ำเปล่า และส่วนผสมสุดท้ายของเราจะเป็นโซดาค่ะ แต่ อันนี้จะเป็นเวทมนต์หลักค่ะของเราเป็นน้ำกะหล่ำปีสีม่วงค่ะ และต่อจากนี้เราจะมาเริ่มทำการร่ายมนต์เลยค่ะ
ว้าว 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 เปลี่ยนสีได้แล้ว
ว้า ว เปลี่ยนสีจริงด้วย
ทำไมมันเปลี่ยนสีได้ล่ะ
ก็เพราะว่า น้ำกะหล่ำปีสีม่วงมีสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารแสดงค่าความเป็นกรดและเบส pH indicator จากธรรมชาติ มันจะเปลี่ยนสีเมื่อเจอกับสารที่มีค่าของความเป็นกรดและด่างต่างกัน ในสภาวะที่ pH น้อยกว่า 7 จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีชมพู ในสภาวะกลาง pH จะมีค่าเท่ากับ 7 จะเป็นสีม่วงค่ะ ส่วนในสภาวะ pH มากกว่า 7 จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง ตามระดับความเป็นด่างค่ะ เวทมนต์คือพลังวิเศษที่เข้าใจได้ค่ะ ต่อไปเราจะไปชมเวทมนต์แม่มดขมิ้นทองคำแห่งละหานทรายค่ะ เราไปชมกันเลย ต่อไปค่ะ เราจะมาร่ายเวทมนต์แม่มดขมิ้นทองคำแห่งละหานทรายค่ะ ไปชมกันเลย แต่การทำต่อไปนี้เราจะต้องใส่แมสด้วยค่ะ
วิทย์คิดสร้างสนุกทุกการแสดงจุดประกายความรู้สู่อนาคตพวกเราชาวศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ของโลกวิทยาศาสตร์
ว้าว มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิเพราะนี่คือปฏิกิริยาเคมีที่ขมิ้นมี คือเคอร์คูมิน สารที่ไวต่อด่างค่ะ
แล้วมันกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ไหมคะ
ได้สิ
ว้าว กลับสู่สภาพเดิมแล้วค่ะ
แท้จริงแล้ว นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ ขมิ้นมีสารที่เปลี่ยนสีตามค่า pH เมื่อเจอด่างสีขมิ้นจะเข้มขึ้น และเมื่อเจอกรดสีขมิ้นจะจางลงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการแสดงไซโชว์ในวันนี้ เราได้เห็นกันแล้วว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำราการเรียน แต่สามารถสร้างความตื่นเต้น ความสนุกและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ หวังว่าการแสดงในวันนี้จะจุดประกายความสงสัยและความรักในวิทยาศาสตร์ให้กับทุกคนได้ เพราะว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา และทุกอย่างเริ่มต้นจากการทดลอง พวกเราสกรระดับอำเภอละหานทรายขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
วิทย์คิดสร้างสนุกทุกการแสดงจุดประกายความรู้สู่อนาคต พวกเราชาวศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมหน้าที่ที่นำทุกท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ของโลกวิทยาศาสตร์ผ่านการแสดงสุดสนุกที่จะทำให้คำว่าวิทย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นลมหายใจมังกรพลังเพลิงแห่งวิทยาศาสตร์น้ำแห่งคาถา ในซีรีส์วิทยาศาสตร์และมนต์และมนต์แห่งขมิ้นทองคำละหานทรายเราได้เห็นกันแล้วว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนแต่สามารถสร้างความตื่นเต้นความสนุกและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้หวังว่าการแสดงในวันนี้จะจุดประกายความสงสัยและความรักในวิทยาศาสตร์ให้กับทุกคน วิทยาศาสตร์ และทุกอย่างเริ่มต้นจากการทดลอง